มันบันทึกแล้วกด standby
คุณพระช่วยฮะคุณพระช่วย
ถ่ายวิดีโอ
โอ้ย
คนทำงานนะครับคนทำงาน
กำลังเครียดกำลังเครียดปล่อยให้มันทำ
ถ่ายพ่อมึง
เธอเคยได้เห็นหรือเปล่าว่าความรักเป็นเช่นไร ฉันไม่เห็นหรอก แต่ฉันก็รู้สึก รู้ไหมว่าความคิดถึงมันหน้าตาเป็นเช่นไร ฉันไม่รู้
สูงสูง
หรอก แต่ฉันแค่รู้สึก ไม่ต่างกัน กับใจ ฉัน
เฮ้ยมันตัวอะไรวะ
สิ่งนั้นที่เธอสัม
นี่ตัวตา
ต่างรับรู้มันด้วยใจ บางสิ่ง เราอาจไม่เห็นมันด้วยตา แต่เรารับรู้มันด้วยใจ เราไม่ต่าง
โอ้โหครับ พิธีวันไหว้ครูครับ กินข้าวหมกไก่ครับ
ทุกครั้งที่เหงาแค่มีเธอก็ทำให้ชื่นใจ
พิธีวันไหว้ครูครับ พิธีวันไหว้ครูครับโอ้โหสุดยอดครับ ไอเข้าเหรอ
และฉันมั่น
เนี่ยคนแค่นี้เองคิว
ใจ ว่าเธอก็รู้สึก
คุณรู้สึกยังไงบ้างครับที่ไอคิวมันนั่งกินข้าวในวันไหว้ครู
ปล่อยปล่อยมันครับมันอร่อยครับอร่อย
มันอร่อยครับมันอร่อยครับ
อร่อยดีครับ
ผมว่าความรู้สึกมันทุเรศมาก แดกด้วยกระปอกอะ
เอาเอาเอาน้ำน้ำครับน้ำน้ำ
น้ำครับน้ำครับ อุปกรณ์เรามีพร้อมครับ
น้ำ
ไม่อาจมองเห็นมันด้วยตา
เราจะถ่ายทอดเป็นระยะระยะนะครับทุเล่นะครับ
ยอดครับ เราไม่ต่างกัน ลมเย็นที่เธอสัมผัส ไม่ต่างกับฉันเท่าไร
ช่วงต่อไปครับจะเป็นการถามคนจัดพานครับผู้หน้าตาดีครับหล่อที่สุดในห้องหกครับ
ครับ
รู้สึกยังไงบ้างครับกับการเป็นผู้รับมอบโดนจัดพานครับ
รู้สึกเครียดมากเลยครับเพราะว่าพวกคุณทั้งหลายไม่ช่วยทำพานเลย
นี่ไงเรากำลังนั่ง
ก็มีบางคนช่วย
เขา เขาช่วยเป็นกำลังใจให้ครับ
เรากำลังจะแก้พานนะครับพานไม่สวยเลย
โอ้นี่ครับคือโฉมหน้าของพาน
ได้โปรดเรียก
ห้องเรานะครับ ดูสิครับอุปกรณ์ซื้อมาครับซื้อมาทำอะไรครับซื้อมาเล่นครับโอ้โหสุดยอดครับ
ว่าความรู้สึกยังไงบ้างครับกับการได้เป็นคนถือพานหญิงครับ
ก็รู้สึกมั่นใจอะค่ะ ก็มั่นใจว่าทำได้อะค่ะ
มึงมึงมั่นใจมากไหมครับ
อะไรนะ
ด้านมากเลยค่ะ
อ๋อ
มึงถามความรู้สึกคนถือพานชายหรือเปล่าครับความรู้สึกยังไงบ้าง
น่าจะดีใจอะค่ะ น่าจะดีใจ
ไอ้ขวัญมันบอกไม่ให้ถือพานคู่กับมึงมันน่าจะดีใจครับมึงน่าจะดีใจนะมึงที่ถูกได้ถือคู่กับมันมีความรู้สึกไงบ้างครับ
เสียใจดิไอ้สัส ดีใจเฮีย
ไอ้เหี้ยเขาเดี๋ยวหัวเราะขำเลยนะ เสียใจเสียใจมากไหม
มึงคิดว่ามากไหมถ้ามึงได้ถือมึงได้คิดว่ามากไหม
เสียใจ เอ้ยผมไม่เสียใจครับเพราะผมไม่ได้ถือ
เออถ้ามึงถือ
ฮะกูโดดน้ำตายดีกว่า
เออนั่นแหละ
งั้นเราจะขอจบรายการ
จบจบจบรายการเพียงเท่านี้ครับจบรายการเพียงเท่านี้